สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้เองนะคะ วันนี้นะคะพายก็มีไวยากรณ์ภาษาเกาหลีนะคะ มาสอนกันเนาะไวยากรณ์ตัวนี้นะคะก็อยู่ในระดับต้นนะคะ ประมาณเกือบ2ต้นๆนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้ก็คือ 밖에 นั่นเองค่ะ 밖에 ตรงนี้เนี่ยที่พายหยิบมาสอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นไวยากรณ์ที่พายเห็นว่าทุกคนเนี่ยงงมากเวลาใช้แล้วก็งงมากเวลาแปลนะคะ พอชอบเอาไปผสมกับคำว่ามันที่แปลว่าเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็เลยเอาเรื่อง 밖에 มาสอนกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักการอ่านออกเสียงกันก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อใครที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาเกาหลีเนี่ย ตรงนี้จะได้ดูไม่ยากเกินไปนะคะ มาดูกันนะคะ เจ้าตัวนี้ของเรานะคะ เจ้าตัวนี้ของเราเนอะอยู่พยางค์แรกนะคะ ออกเป็นเสียงพอพานได้เลยนะคะ ตัวนี้คือสระอะนะคะ เพราะว่าปกติตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นสระอานะคะ แต่ว่าถ้าในคำคำนั้นพยางค์นั้นเนี่ยมันมีตัวสะกดนะคะ เสียงจะสั้นลงนิดนึงนะคะ เลยเทียบเสียงได้เป็นสระอะก็ได้นะคะเป็นสระอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวซังคีหยอกนะคะ ก็คือตัวกอไก่นั่นเอง ฉะนั้นคำแรกเนี่ยอาจารย์ว่าผักนะคะ ผักเนาะ จะไม่ออกเป็นพักนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพักเนี่ยมันจะแอบมีเสียงวรรณยุกต์อยู่นะคะ ออกเป็นผักนะคะ ต่อไปตัวอีอึงตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ไม่มีเสียงนะคะ ให้ดูเสียงที่สระ อันนี้คือสระ A นะคะ ฉะนั้นคำนี้เราออกไปเป็น A ได้เลยนะคะ อ่านตรงตัวเนี่ยจะเป็นผัก A ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีการเชื่อมเสียงนะคะ ในภาษาเกาหลีมีการเชื่อมเสียง ถ้าเป็นพวกตัวซังเนี่ยเราดึงขึ้นไปทั้งคู่เลยนะคะ เหมือนมันเป็นแฝดกัน เอามันไปด้วยกันนะคะ ฉะนั้นคำนี้เวลาอ่านเนี่ยจะอ่านออกเสียงเป็น พาเก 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 แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ 밖에 ตรงนี้ของเรานะคะ มีความหมายว่านอกจากค่ะ เวลาใช้เนี่ยเราใช้ควบคู่กับคำนามนะคะ คำนามในภาษาเกาหลีเนี่ยจะเรียกว่ามยองซานั่นเองนะคะ ใช้ควบคู่กับมยองซาหรือว่าคำนามเนาะ 밖에 มีความหมายว่านอกจากนะคะ นอกจากจุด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 ตรงนี้ก็คือคำนามตัวนี้แหละ นอกจากคำนามตัวเนี้ยก็ประโยคหลังหรือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ประโยคเนาะ เป็นคำกริยาด้านหลังที่ต่อท้ายไปนะคะ ก็จะมีกริยาอยู่ตรงนี้แหละ คราวนี้มันมีข้อจำกัดในการใช้ไวยากรณ์นี้นิดนึงนะคะ ว่าไวยากรณ์ตรงนี้ไอ้กริยาที่มันตามหลังตรงนี้นะคะ ตัวกริยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทงซาหรือว่าฮยองยงซานะคะ ทงซาคือกริยาที่แสดงการกระทำ ฮยองยงซาเนี่ยเป็นเหมือนกริยาบอกสภาพนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกริยาประเภทไหนก็ตามนะคะ กริยาที่ตามหลัง 밖에 เนี่ยต้องเป็นรูปปฏิเสธเท่านั้น รูปปฏิเสธเท่านั้นตรงนี้หมายถึงว่าเราสามารถเติมอันให้กริยาตัวนั้นกลายเป็นปฏิเสธได้ หรือว่าเติม จีอันทาเข้าไปนะคะ เพื่อให้กริยานั้นเนี่ยกลายเป็นปฏิเสธได้เนาะ ก็คือเติมคำว่าไม่นั่นเข้าไปนั่นเองนะคะ หรือคำกริยาด้านหลังที่เติมด้านหลังเนี่ยต้องเป็นคำกริยาที่อยู่ในแง่ลบอะค่ะ พวก negative อย่างเช่นคำว่าออบตานะคะ ที่แปลว่าไม่มีแบบเนี้ยคือต้องเป็นในแง่ลบเท่านั้นนั่นเองเนาะ ลองดูตัวอย่างภาษาไทยนะคะ นอกจากเธอไม่มีใคร ก็คือไม่มีใครนอกจากเธอนั่นเอง หรือนอกจากขนมปังเนี่ยไม่กินนะ จะเห็นว่าตัวคำกริยาด้านหลังตรงนี้ค่ะ มันจะต้องเป็นรูปปฏิเสธทั้งหมดเลย โอเคไหมคะ คราวนี้เรามาดูกันนิดนึงนะคะ ดู pattern นะการวางของมันนิดนึงนะคะ อย่างที่พายบอกเลยนะคะ 명사 หรือว่าคำนามนั่นเองใส่ 밖에 เข้าไปนะคะ ตรงนี้ 너 แปลว่าเธอนั่นเองเนาะ 너 ตรงนี้แปลว่าเธอนะคะ 밖에 แปลว่านอกจาก เอาใช้คู่กันได้เลยค่ะ เป็น 너 밖에 ก็คือนอกจากเธอเนี่ย แล้วก็บวกกริยาด้านหลังที่มันต้องเป็นรูปในรูปลบความหมายลบๆหรือว่าในรูปปฏิเสธนะคะ ต่อไป 3,000 วอนนะคะ 3,000 วอนก็คือ 3,000 วอนนั่นเอง บวกกับ 밖에 นอกจากเนาะ ก็เป็น 3,000 วอน 밖에 ก็คือนอกจาก 3,000 วอนแล้วเนี่ย ก็ตามกริยาตามหลังไปก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะเป็นกริยาตัวไหนนะคะอันนี้คือรูป pattern เนาะจะให้เห็นว่าเป็นคำนามนะคะ แล้วก็เป็น 밖에 เข้ามาอยู่ด้วยกันนะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ 너 ตรงนี้มีความหมายว่าเธอนะคะ 너 ตรงนี้มีความหมายว่าเธอ 밖에 ตรงนี้นะคะ 밖에 นอกจากแล้วก็กริยาด้านหลัง 없어 นะคะ มีความหมายว่าไม่มีนะคะ แต่ว่าเป็นรูป반말นะคะ ใช้กับคนสนิทเนาะ 너 밖에 없어 ก็คือนอกจากเธอนะ นอกจากเธอเนี่ย 없어 ไม่มี ไม่มีนอกจากเธอก็คือไม่มีใครนอกจากเธอแล้ว มีแค่เธอ อารมณ์นี้นะคะ ต่อไปค่ะ 조금 밖에 늦지 않아요 조금 밖에 늦지 않아요 นะคะ 조금 นะคะ มีความหมายว่านิดนึง นิดหน่อยนะคะ 밖에 คือนอกจากนั่นเองนะคะ 늦지 않아요 คือไม่ช้าไม่สายนั่นเอง 늦 ตรงนี้นะคะ มาจากกริยา 늦다 นะคะ ที่มีความหมายว่าช้าสายนั่นเอง บวกกับ 지 않다 นะคะ ที่แปลว่าไม่ ใช้มันจะมีความหมายปฏิเสธแบบลบเนาะ ฉะนั้น 늦지 않다 ตรงนี้นะคะ ก็แปลว่าไม่สาย 조금 밖에 นอกจากนิดเดียวเนี่ยนะ 늦지 않아요 ไม่สายก็คือไม่สายแค่นิดเดียว ก็คือสายแค่นิดเดียวเท่านั้น แบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เริ่มแบบเข้าใจมากขึ้นไหมคะเนาะ อ่ะ คราวนี้ดูตัวอย่างอันต่อไปนะคะ 사과 한 개 밖에 안 남았어요. 사과 ตรงนี้นะคะ มีความหมายว่าแอปเปิลนั่นเอง 1 ตรงนี้นะคะ เราใช้เลขเกาหลีนะคะ ปกติแล้วเลขเกาหลีเนี่ยมันจะเป็นฮานาใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีลักษณะนามมานะคะ จะเปลี่ยนเป็นฮันนะคะ 개 ตรงนี้แปลว่าชิ้น แปลว่าอัน แปลว่าอัน แปลว่าชิ้นนั่นเอง 사과 한 개 นะคะ ก็คือผลไม้แอปเปิลน่ะ1ชิ้นนั่นเองนะคะ 1 ผล 밖에 ตรงนี้ก็คือนอกจากเนาะ นอกจากแอปเปิล1ผลเนี่ยนะ 안 남았어요 ก็ไม่มีเหลือเลยนะคะ ก็คือยังแบบมันไม่เหลือเลยนอกจากแอปเปิล1ผลน่ะ 안 ตรงนี้นะคะ มีความหมายว่าไม่นะคะ 남았어요 มาจาก 남다 นะคะ ที่มีความหมายว่าเหลือ ไม่เหลือเลยนอกจากแอปเปิล1ผล ก็คือบนโต๊ะเนี้ยไม่เหลืออะไรเลยนอกจากแอปเปิล1ผลเท่านั้นนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของการใช้ 밖에 นั่นเอง สรุปคร่าวๆนะคะว่า 밖에 เวลาใช้เนี่ยคำนามอยู่ข้างหน้าใส่ 밖에 เข้าไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นกริยาที่มันมาตามเนี่ยต้องเป็นกริยาในรูปปฏิเสธเท่านั้นนะคะ เวลาที่ทุกคนแปลเนี่ยให้ทุกคนแปลว่าแปลตัวคำกริยาก่อนแล้วก็แปลย้อนกลับมาจะได้ไม่งงนะคะ เช่นไม่มีเหลือเลยนอกจากแอปเปิล1ผล ไม่มีเลยนอกจากเธอ ไม่มีเลยนอกจาก 7,000 วอนแบบนี้นะคะ คือแปลแบบนี้มันจะได้ไม่งงแล้วจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ ถ้าแปลกลับไปกลับมาอาจจะงงได้นะคะ โอเคค่ะ ท่านก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจเรื่อง 밖에 มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอ่านตัวมันนะคะ หรือว่าการใช้ไวยากรณ์ตัวนี้เนาะพายก็สอนถึงเท่านี้นะคะ ตรงนี้ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีด้วยกันนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ก็สามารถติดต่อทางเพจภาษาเกาหลีน่ารู้ได้เลยนะคะ ซึ่งพายเป็นคนทำตัวคอร์สเรียนนั่นเองนะคะ แล้วก็หากใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะอยากจะอ่านจากหนังสือสรุปเองนะคะ ทางเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ ก็มีหนังสือสรุปภาษาเกาหลีจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีคลิปสอนประกอบด้วยนะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่าเวลาเรียนก็เหมือนมีพายมาสอนอยู่เลยนะคะ ซึ่งราคาก็จะตามนี้เลย หรือว่าใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเหมาะกับเล่มไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อทางช่องทางที่แนบเอาไว้ให้ได้เลยนะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น จะมีพี่แอดมินคอยตอบตลอดนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้เลยนะคะท่านก็วันนี้พายสอนถึงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ